สวัสดีครับ วันนี้นะฮะก็อยู่กับทีมงานของ High Tech Micro System เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้นะฮะนำเสนอตัวดิจิตอลทีวีนะครับติดตั้งในรถ BMW Series 7 นะครับผมปี 2011 นะฮะ คันนี้นี่เป็นจอใหญ่นะครับ จอใหญ่ แต่ว่าตัวนี้หน้าจอจะไม่ทัชสกรีนนะครับผมจะมีกล้องมาจากโรงงานด้วยนะฮะ อันนี้เป็นระบบเดิมของรถนะครับ ตัวนี้ติดตั้งดิจิตอลทีวีแล้วก็ตัว iPhone AV นะครับผมผ่านสาย HDMI นะครับ ไปออกที่จอหน้าแล้วก็จอด้านหลังนะฮะต่อ 3 จอนะครับผม เดี๋ยววันนี้นะฮะมาดูกันเลยว่า หลังจากติดตั้งเข้าไปแล้วเนี่ยเป็นยังไงนะฮะระบบไฟต่างๆของรถนะครับก็ยังทำงานปกตินะฮะรวมทั้งกล้องถอยระบบแอร์นะครับทำงานปกติเหมือนเดิมนะฮะไม่มีอะไรผิดเพี้ยนไปนะครับ เดี๋ยว ลอง FM หน่อยนะครับ
ที่ปกปิด
FM AM
ระบบที่เราเรียกว่ารัฐ
อะไรพวกนี้ก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ
คือ เวลาเราพูดถึงประเทศนะครับ
โอเค ทีนี้นะฮะลองมาใช้งานตัว ดิจิตอลทีวีกันดูนะครับผม เลือกระบบเสียงนะฮะแล้วก็กดเมนูค้างไว้นะครับ ก็จะเข้ามาหน้าดิจิตอลทีวีนะครับผม เราก็ใช้รีโมทนะฮะเลื่อนไปที่ทีวีนะครับ ภาพชัดเลยนะครับ ภาพมาพร้อมเสียงนะฮะออกพร้อมกัน3จอเลยนะครับ ทั้งจอหน้าแล้วก็จอด้านหลังนะครับ อย่างนี้นะฮะ แล้วก็เวลาเข้าเกียร์ถอยนะครับ ภาพเป็นกล้องถอยนะครับของโรงงานเลยนะฮะ พร้อมเส้นกะระยะหมุนตามพวงมาลัยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปลอง เปลี่ยนช่องนะครับก็ใช้รีโมทเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ นะฮะ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ iPhone AV นะครับผมก็ เลือกไปที่ลิงก์นะครับ ใช้รีโมทเลื่อนไปที่ลิงก์แล้วก็กด Enter เข้าไปนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อสายนะครับ สาย iPhone แล้วก็ HDMI โอเค พอดี <laughs> โทรศัพท์แบตหมดนะครับผมก็เลย อันนี้ถ้าเชื่อมต่อเข้าไปนะครับภาพก็จะปรากฏภาพโทรศัพท์เราเนี่ยก็จะปรากฏที่จอนะครับ ก็เป็นแบบนี้นะฮะ แต่ว่าอันนี้พอดีโทรศัพท์แบตหมดนะครับโอเค เมื่อกี้ก็ลองเชื่อมแล้วครับใช้งานได้ปกตินะฮะ โอเคเดี๋ยวเก็บภาพรอบๆไปฝากนะครับผมขอบคุณครับ